เป็นไงโทน
อยากมีรถมันเถ้าแก่บ้าน
<laughs> อยากจะมีรถอย่างนี้เหรอ นี่รถผมเนี่ยใช้บรรทุกของได้นะ ของโทนเนี่ยบ้านเนี่ย
บ้านอย่างเดียวก็ไปไหนไม่ได้
เออบ้านอย่างเดียวไปไหนไม่ได้ เออนี่ของผมนี่
ผมอยากได้รถบ้าง
<laughs> ทำเป็นเหรอทำเป็นหรือเปล่า
<laughs> ลองทำดูเลย
เฮ้ยมันไม่ได้ทำง่ายนะเว้ยเนี่ยมันต้องใช้ฝีมือนะ
ไม่มีปัญญาซื้อก็ลองทำดูได้
เออเออเออ ทำเป็นทำบ้านเป็นอย่างเดียวเปล่ารถทำไม่เป็นหรือเปล่านี่
<laughs> ไม่เคยทำรถต้องลองทำดูบ้าง
เออ เห็นไหมจะจอดบ้านโทนอย่างเงี้ยนี่
ถ้า
เป็นไง
ถ้ามีรถสวยก็ลงจากบันไดนี่ขึ้นรถได้
อ่าใช่ใช่ใช่ลงมาบันไดปั๊บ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  ขึ้นรถได้เลยนี่ แต่ว่า บ้านโทนไม่มีรถไงรถ แน่แน่ยื่นมือมาอยากจะเล่นของเราอีกแล้ว เลยมัน <laughs> เราไม่ให้ ต้องมาจอดที่บ้านผมนี่
<laughs> อิจฉาเถ้าแก่เลย
เอ
แกไม่
ออิจฉาผมอยู่แล้ว นี่เห็นไหม นี่ช่วงแบบว่าฝนตกตกนี่เราว่างกันมากเลยนะ <laughs> เราว่างกันมากเลยนะฝนตกเลยต้องทำอะไรกันเนี่ยเออนี่เห็นไหม ตอนแรกเนี่ย เพื่อนเนี่ยเขาไม่อยากจะอยู่บ้านผมเลยเนี่ยเขาบอกว่าบ้านหลังนู้นดีกว่าผมก็เลยแบบว่านี่ผมมีรถนะเป็นทางเลือกให้เพื่อนเลย
ครับถ้าแกมีรถก็น่าจะอยู่กับเถ้าแก่มากกว่า
เอ้ยมีรถก็ต้องอยู่กับผมดีเพื่อนๆนะโถ่ผมขับพาไปไหนตอนไหนได้อะเออ ทนต้องหาเวลา ทำรถ บ้างแล้วแหละ
ผมอยาก น่าจะอยากได้รถแล้วเถอะ
เออใช่ต้องหารถมาทำบ้างมีบ้านอย่างเดียวนอนไม่สบายหรอกไปไหนไม่ได้
ครับ
นี่
บ้านสวยแล้วก็เดินไปเดินมาไม่ไหว
<laughs> เดินไปเดินมาไม่ไหว เป็นไงโทน รถผมใช้ได้ไหม
ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้ใช่ไหมถ้าโถเอ้ยบอกแล้วของโทนมีแต่บ้านอย่างเดียวไม่มีรถอะดีหรือว่ามีรถแล้วตอนนี้
มีแล้วเหรอเจอแล้ว
ซื้อรถมาแล้วเหรอ
ครับ
<laughs> ไหนเอามาดูดิ
บ้านสวยแล้วก็
เห็นวันก่อนบอกว่าจะมีรถบ้าง
ครับ
มีแล้วเหรอ
มีแล้ว
ไหนเอามาดูดิ เอ้ยมันจะได้ดีกับผมได้ยังไง ไหนมาดิมาดิมาดิ
ทำบ้านยายต้องใส่รถสวยกว่าถ้าแก
เอ้ย ไหนรถไม่เห็นนี่เลยไหนดูรถเหรอ
เนี่ย
โอ้ย นี่รถยี่ห้ออะไรอ่ะ
ก็จะเนย
ฟอร์จูเนอร์เลยเหรอ โอ้ยอะไรวะเฮ้ยเข้าใต้นี้ได้เหรอโอ้โห
ครับเนี่ยที่ไว้รถ
เฮ้ยเท่ว่ะโอ้โถเอ้ย ฟอร์จูเนอร์เลยแล้วของผมนี่คืออะไรวะอีแตนเหรอ
รถกระแสกไม่เลย้
โอ ยกำวะ สู้ไม่ได้อีกแล้วเบื่อจัง อ๋อ โอ้ยอันนี้เท่กว่าเยอะเลยว่ะ กำจริงเลย เฮ้ยฟอร์จูเนอร์เลยอะโทษ
เอาบ้านยายก็เอาก็จะเนยนะ
โอ้โห เออแบบมันเข้ากันมากเลยอ่ะเออมันเข้ากันมากเลย
เออนี่ทอยที่ไว้รถก็ไม่ต้องสร้างลงไปใต้นี้
โอ้ เขาอยากนั่งรถอีแตนผมไหม
ดีเหมือนกันรถกระแสธรรมชาติ
อืม เออโอ้นี่แบบว่าเท่อะ อ๋อถอยจอดได้เลย เออ โอ้ เออไปได้จริงว่ะ จอดเลยเข้าบ้าน โอ้โหนี่เราเล่นอะไรกันวะเนี่ย ช่วงฝนตกกันนะ อ๋อ
ฝนตกไม่โดนอย่างนี้น่าจะตก
โห ฟอร์จูเนอร์เหรอ โอ้ เฮ้ยดูดีกว่าเยอะเลยอะดูดีกว่าเยอะเลยวะ โอ้โถเอ้ย ฟอร์จูเนอร์กับอีแตน โอ้ อันไหนดูดีกว่านะ
อ่ะชอบโทรมา
ไม่อะไรอ่ะ
โอ้ยฮะ
เอ้ยอ้วกก่อนเนี่ย
ไอ้โอ้เขากี่แต่เลย
อืม
เดมาได้ทำละมือกันนะน้องหน้าบ้องสบายเดี๋ยวทำบอกโอ้โฟนกี่แต่
เออเดี๋ยว
ป่ะบอกอ๋อดำนี่เควสต่อ
อืม
อ่ะช่อโทรมาเหรอช่อ
ยังไม่ได้ใส่เสื้อเลย
เดี๋ยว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  ช่อทำอะไรอยู่ อ๋อช่อโป๊อยู่ โอเคใส่เสื้อก่อนโทษทีโทษทีไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น อืม ช่อใส่เสื้อแล้วเรียบร้อยแล้วหา
เห็นอะไรอยู่อ่ะ
เล่นอะไรล่ะช่อนี่ทำรถเล่นกันอยู่เนี่ย <laughs> เนี่ย
สองข้างเลยแล้ว
เล่นกันอยู่สองคนเนี่ยช่อ เออเออเล่นกระโทนอยู่สองคนเนี่ย ฮะ
ดูทนก็ตะเกียสนุกอยู่
เออเล่นกันอยู่สองคนเนี่ยทำบ้านมาบ้างเอ้ยทำรถกันบ้างเอ้ยเนี่ยแล้วดูบ้านที่ผมเนี่ย <laughs> อันนี้หลังของผม
บ้านตะเกียสร้างเสยนี่
เออ <laughs> อันนี้บ้านของโทนเนี่ยเห็นไหมเออแล้วนี่รถของผม อ๋อ เออนี่รถของโทน
นี่รถของโทน
ฮะ
นั่นรถของโทนนี่สักคันรถของตะเกียสักคันนะ
เออรถของโทนคันหนึ่งรถของผมคันหนึ่งแบบแข่งกันไงแล้วโทนเขาก็ของผมกลายเป็นรถอีแตนที่บ้านผมอะแต่ของโทนเขาบอกว่าของเขาฟอร์จูเนอร์ชอบ <laughs> เออของเขาเป็นฟอร์จูเนอร์ว่ะของผมเลยสู้ไม่ได้อีกแล้วเนี่ย เออ
จริงค่ะเต้น
สรุปก็คือ
ยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยว
ด้วยลูกน้องผมเนี่ยเห็นว่าผมมีรถเท่ๆ
วันนี้จะ ว่าจะทำอะไรกินในสวนซะหน่อย
ก็เลยรู้สึกว่าจะยอมไม่ได้
อืม
กลางคืนก็เลยทำการ สร้างรถ Fortuner ออกมาเพื่อที่จะแข่งกับผม ออกมาเป็นด้วยสภาพแบบนี้ เพื่อนคิดว่า รถใครน่านั่งกว่ากัน ไม่ต้องสงสารโทนเขาละครับรถเขาสวยสู้รถผมไม่ได้ ดูล้อแม็กดิครับของผมก็ล้อแม็กสีเขียวแล้วเห็นไหม ดูแล้วก็แบบ เปิดประทุนอีกต่างหากเห็นไหมครับ ยังไงก็ผมว่าของผมก็น่าจะสวยกว่า น่าใช้กว่าน่าอยู่ด้วยมากกว่าเพื่อนว่าไหมครับ